เลยหวานไป
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวลุงเอ้ยไปเลี้ยวลุงอยู่ลุงอยู่ลุงลุง
วันทำเรื่องแล้ววัน
โดนสองครับ โดนสองครับโดนสอง อืมอืม
ไอ้ปากไอ้บ้า
อืม
นายอย่าตกใจนี่ เนี่ยอ่ะถ้าบอก
อยู่ที่เดิมครับสายโดนสายโดน
ปล่อยเราเลยไม่ใช่แล้วบอกให้เราปล่อยสายแต่หมออีกด้วย
สายโดน
นี่
โอ้
สวยกว่าหูเราอีกขั้นนะ
ย นี่ใจ เหมือนปลาสากเลย มันไม่วิ่งไง มันไม่วิ่งครับมันไม่วิ่ง super jig ครับ อ๋อ อุ้ยดูครับดูไซส์ดูไซส์ โอ้ย เข้าไป
จะไปไปอีกหนึ่งชั่วโมงเลยนะ
ที เอ็ม ครับ ไมโครจิ๊กนาครานะครับ น้ำไปไหนพี่บอง น้ำไปไหน อ้าว
ในกระเป๋านี่ใช่ไหม
โดน โดน โดน
ตัดทองเนี่ยขั้นนะขั้นเนี่ยช่วย
อืม สาก
โอ้มีแต่ตัวเล็กนี่ใช่ไหม
สากสากสาก เหงาไปหน่อย พี่ตี พี่ตี เสียดเสียด เสียดครับ เสียด อ๋อลงล่างเลยลงล่างเลยเอาไปเลยสาย
ไม่ติดเบ็ดดิ พันเหงือก
<laughs> อันตาไปอยู่ที่การ เรียงลงน้ำเลยเรียงลงน้ำเลย เรียงลงน้ำเลย เนี่ย จี เอ็ม ครับ
นั่นก็เสียดอะไรตรงนั้น
จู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  อ่าโอเค
มาอีกครับผม
เสียดครับผม
เอาแล้ว
อืม โดนลุงโดนลุงนิ่มโดนอุ้ยดูกันครับเควัน เควันครับเควันไมโครจิกไหมลุง
ไมโครจิกของไม้แรกโดนเลย
super jig ไหม
ซุปเปอร์จิกครับซุปเปอร์จิกครับ
นี่ แข็งจริงๆโอ้ยวิ่งแก้มบางแล้ว บางแล้ว นี่นี่นี่อืมอืมอืม
นี่นี่
อืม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 
โอเควันเขาแล้ว
จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม เข้าเรือแล้ว โอ้ยโอ้ยเก็บก่อนเอาเก็บก่อน เก็บก่อนเอาสวิงก่อน เอาสวิงก่อน อืมยังวิ่งครับยังวิ่ง
Action คันหมดไปแล้ว
น้าอ๋องแล้วจะขาย
เควันครับ เค วัน
จะมาน้าอ๋องจะเขาอยู่
อย่าเพิ่งเก็บเดี๋ยวพี่บง หมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยเสี่ยวกันจัง พี่บงอย่าเพิ่งเก็บนะสายมันก็มาหาลุง
น่าจะมาด้วยยิงโน้น ไม่รู้
น่าจะเข้มบางนะ
เขา ไม่เห็นตัวเลย
โอ้โหกันนู้นเลยรูปอะไรกัน โอ้ยไม่ฉายแล้วลุงเออใหญ่แล้วแหละ
มันก็ต้องสู้แบบนี้แหละ
เข้มบางจากไง น่าจะเข้มบางนะ
ถ้าสากไม่ขาด
เข้มบางนะ
แค่บางใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ถ้าสากก็ขาด
วงเรื่องมาได้นะผมว่า
อุ้ยใหญ่ เข้มบางใหญ่
เหยื่อ super jig ครับ
โอ้โหเอาลุง
หมายแรกโดนเลยนะพ่อ
อืม สวยครับ super jig
เต็มปาก
พี่จ่ายเท่าไหร่พี่ เอา
ศูนย์จุดหก
ฮะ
รู้จะออก
ศูนย์จุดหก
ไม่ไม่
ได้อยู่
ตรงนี้โอ้ไม่ใช่
มาปองนูนครับมาปองนูนปล่อยมันวิ่งไปก่อน
ผมจะบอกว่า
งัดงัดหน่อยอัดอัดเล็กน้อยอัดเล็กน้อยอัดเล็กน้อย
มีอย่างนะ
หมดไปไหมเป็นนั่นเลยต้อง
อิดเล็กอิด ปล่อยมันไปปล่อยมันไป ปล่อยมันไปอัดมา
ตรงนี้ต้องเอาเรื่อยๆเอาไปได้
เรื่อยๆเออไอ้มันหมดเดี๋ยวมันหมดมันก็มาเองพี่
รู้จะได้ไหม
เดี๋ยวมันหมดก็มาเอง เดี๋ยวหมดก็มาเองโอ้ลุง ลูกชิกเราใจจริงเลย
เอาในตะปาอัดวิดีโอไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
วันทำเรื่องแล้ววันนี้
โดนสองครับ โดนสองครับโดนสอง โอ้โอ้
ไอ้ปลาไอ้บ้าวะ
โอ้
นายอย่าตกใจนี่
ไม่ได้แล้วไว้ไหนไว้หนังเราไปหมด
อ่าฮะ
พี่ผมอย่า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 ไปเก็บมันก็ได้ไม่ต้องมาเก็บมันให้มันวิ่งมาก่อน งัดงัดสู้สู้เดียวนิด
กันเลย
เอาเลยอยู่แล้ว
บอกว่าตายอย่าตกใจอย่างเดียวนี่
เขาไม่ใช่เราตั้งนาฬิกามึกก็แต่ว่าปลาเราไม่นับเลยนะ
โดน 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 อุ้ย อยู่แล้วพี่ไม่ไม่นี่ละอย่าให้ขาดอย่างเดียว
ปลาลอยออกมาแล้วนะผมนะ
อย่าให้ขาดอย่างเดียว
เตะแล้วนะผมงัดปลาดีนะ
เออนั่นแหละ
เออหัดสู้กับปลาบ้าง
เออ
นี่นี่อยู่ที่ที่แบบนี้
อะไรลอกนั่นไม่หยุดเลยครับผมไม่หยุดที่เลย
ถ้าบอกว่าเหยื่อตัวนี้ไป คลิปไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเดี๋ยว
โอ้ยลอยจากนู่นนู่นแค่ที่พนันต้องมายิง
ซุปเปอร์จิก อืมอืมอืม ไม่อยู่ว่ะ
พอแล้วครับเป็นคนยิงมา
บอกแล้ว
เอา
มาโดนหมด
เอา เอาเข้าไป
อันตกมึกนี่
เอา
แหม
เอาผมเชียร์
เดี๋ยวว่าวันนี้
ผมเชียร์ มาเร็ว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  มาเร็ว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 
นี่อัดอัดชุดมานะโอ้ยเก็บบางเว้ย
ใหญ่ใหญ่
นี่ยัง
นั่น
เรา ตายแล้วมาคนละลำกันเลยเพื่อนนี่
นั่น โอ้ย super jig ครับผม
ผม
มัน
เอาลุงเอาลุง
หัดไม่ได้
เอาลุง
มันหัดยาก
ยาวอ่ะ
กันมันกันมันนวลกัน
มันยาว
ไม่รู้ไปไหนวะ ตอนนี้
super jig ครับ
มันมาได้คูณไหม้
โอ
ไปได้เลยเดี๋ยวมันถ่ายเวลา
super jig ครับ
โอ้ยตายโดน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 
โอ้โอ้ โอ้
ไอ้บายไม่มีเสียง
โอ้
โอ้ยตายโดนตายโดน
โอ้ โอ้ตายเอา
เลยครับพี่เชิญนะปานนักของถ่ายกันยังนะเรียบร้อยครับเอาสวิงไว้
โอ้โห
โอ้ย
ท่านนะของ
ที่
ตายหย่อยด้วยนี่
super jig ตัวกันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทองแล้ว
ยังอยู่นะของยังอยู่
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวขาด
สวิงมาเลย
เอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวขาดเอ้ยเดี๋ยวเราตองเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเข้มบางพี่เนาะ
ระวังนะ
ระวังทาเบ็ด
ระวังหลังนะ
โอ้พี่ตี มามานี่ได้ไงอ่ะ มานี่ได้ไงพี่ตีน
มันลั่นกันไปทางนี้นะ
เออ
มาแล้วนะป๋อง
สวิงสวิง
เส้นคันมันสวยนะปานเลยนะ
โอ้ ยดูครับดูไซส์ดูไซส์
นี่ไอ้เส้นสวยกว่าเควันหลายนั่นหลายไหม
โอ้ย เขาให้มาเขาให้ผมมาตักปลาไหมนี่
มานี่ต่อมานี่ต่อรีบพัน
เร็ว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 
เต็มที่สองครับนะป๋อง
ไอ้สองครับผม เดือดแค่บางเดือด
โอ้โหนี่ครับ
ดูของตายยังไม่ขึ้นทีอยู่
ซุปเปอร์จิกแล้ว
เร็ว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 
ว่าหาย
เจ็ด
บาย
เร็ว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 
เดี๋ยวให้น้าปานถ่ายดีกว่าน้าป๋องน้าป๋องถือหางปลา น้าป๋องถือหางปลาเต็ม ให้น้าปานถ่ายกัน
ไม่ไม่ไต่ปั๊บนี่ไงนั่นก่อนเดี๋ยวค่อยไต่ตอนตอนกลุ่มไต่เหยื่อก่อนพี่ปลามันเข้าฝูงอยู่โอ้โห
เออ
ระวังขาดนะพี่
ถึงไอ้บายบางไม้
โอ้ดูดู
ซุปเปอร์จิกแล้วซุปเปอร์จิก
ดูขอชูจิกตัวดิ
โดนแล้วน้าปานโดนแล้ว
ลุงโดนลุงโดน
มือขึ้นอยู่คนเดียว
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โดนแล้วน้าปานโดนแล้ว
super jig เอาเรื่องจริงไง
รอบผมเบรกสองโลน รอบตกหมึก
super jig เอาเรื่องจริงไง
ป้าเบรกกับฟังวันนี้แหละ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ตัวนี้
ใส่เล็กใส่เล็ก
ไม่ใหญ่ตัวนี้ไม่ใหญ่ แขนบางครับแขนบาง
แต่นั้นให้ถอดไว้เดี๋ยวไว้เรือ
เฮ้ย
นี่เจอปลาไว้เรือแล้ว
อะไรเมื่อกี้ผมล็อกคลิปไม่แน่น
ใช่
เลยอ่ะนะบอก
อยู่ที่เดิมครับตายโดนตายโดน
ปล่อยเราเลยไม่ใช่แล้วบอกให้เราปล่อยสายสมออีกด้วย
แล้วก็มาเต็มผมนี่
ตายโดน
นี่ตัวนี้สวยนี่
โอ้
สวยกว่างูเหลาไอ้กันนะ
ย ไถโดนไถโดน
แล้วบอกให้เราปล่อยสมอล็อก
เหยื่ออะไรครับไทย
ซุปเปอร์จิก
โอ้ไปอีก
มันเป็นยังไง
เบ็ด
ระวังระวังกันนะ <laughs> ปกเดียวอะ
มันเป็นยังไงครับ
ปลาหลุดดีป๊อกขันหัก
มันเป็นไงครับไต
ก่อนผมโดนไป เหยื่อจิกไปสองตัวตรงนี้นี่มากระต่ายใหญ่นี่แหละ โอ้ยไม่ขึ้นหายโว้ย
ไปขึ้นที่ดูไปขึ้นที่ดู แค่บางอีกแล้วครับท่าน
ดูเลยครับพี่ ไม่ต้องเน้นติดปากให้เน้นติดตัว
<laughs> ไม่ใหญ่
เลยสายสามร้อยเมตรนะปานโอ้โหกันแล้วล่ะ
เฮ้ยเหมือนปลาสากเลย มันไม่วิ่งไง มันไม่วิ่งครับมันไม่วิ่ง super jig ครับ ไม่ใหญ่เกมบางนั่นแหละ เกมบางเล็ก เกมบางเล็กครับผม
เก็บบางใส่กับผมเมื่อกี้นะผม
นี่ใส่เด็กแว้น ขอบคุณครับลุง super jig ครับผม
ใช่อะไรครับผม
super jig ครับ
จริงนะครับน้ำปานจับแล้วนะครับ
super jig
แล้ว
อืม โดนครับโดน ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โดนครับท่านผู้ชม
ก็โดนบ้างนะ
ได้
อย่าไปนี่อย่าไป อย่ามันดื้อก็ กดหมดไป
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วลุงเลยลุงไม่ใหญ่ฮะ
เอาไว้ลอยมา
ไม่ใหญ่
เออ
โดน
เหยื่ออะไรครับน้ำปาน
super jig ครับผ
โอ้
ม
ย
สวยๆอีกแล้ว
โดน นี่ครับ super jig ครับผม
ยอดจริงครับ แบรนด์นี้ ต้องไว้ใจเขาได้เลยครับซุปเปอร์จิกนะครับ
เราไปเออ เราไปไม่ด้วยขึ้นมาไม่แล้ว
โดน
โดนเหยื่อจีนแล้ว
ลุงนิ่มโดนอีกแล้วครับผมอุ้ยอุ้ย
โดนเหยื่อจีนแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่แก้มบางยังอยู่ครับทุกคน นี่ครับโอ้ย
โอ้ย
เกวันร้ายจริงๆ อืมดูเบรกครับ <laughs> ปิดเบรกมัน อุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย รถของเราไปกัดซ้ำลุงนิ่ม นั่น นั่น
คันมันหมานู่นนี่นี่นี่โชว์โชว์เผื่อกันหัก
เควันครับ เควันครับ เควันครับเควัน เหยื่อแล้วลุงนิ่ม ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับเควันก็ตกปลาได้
อู้เริ่มเลยนะแกบังแกบังแกบัง
อุ้ยเยี่ยมบาง
เหนียวไก่อยู่ในวิง
เนี่ยขาวหัวแดงที่ที่โกติต้องการ
เหนียวไข่อยู่ในวิง
เนี่ยขาวหัวแดงที่นักที่นักที่โกติต้องการ
อุ้ยเขาเริ่มเลย
อื ม โอ้ชุบลุงลุงลุงอืม
ดูเหยื่อนะ
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบ
เรื่องหวานจริง
นี่ลงลงครับลง อืม
ประตู
ขาววัวแดงครับขาววัวแดงเป็ด
เรียบร้อยร้อยเรียบพ่อ
เป็ดนาตุกไหมว่าเป็ดนาตุก
เป็นนาตุ๊กรุ่นเก่าเลยนาตุ๊กให้มา
อ่าเป็ดนาตุก รุ่นแรกครับนี่ครับกลาง
รุ่นแรกเลย เนี่ยเหลือชุดสุดท้ายแล้ว
สวยงาม <laughs>
เลยหวานไป
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวลุงเอ้ยไปเลี้ยวเอาลุงอยู่ลุงอยู่ลุงลุงลุง
เออพอแล้วไปเบรกเบรกนั่นพอ เบรกนั่นพอครับไปเลย
ไปเลย
เบรกแล้วตอนนี้ อ่าไม่ต้องไม่ต้องไปปั๊มมันให้มันออกก่อน ให้มันออกไปให้มันหยุดค่อยค่อยปั๊มมา
เห็นแล้วลุงเอ้ย
ให้มันหยุดไปปั๊มมาถ้ามันไปออกให้ออกไปสายมันสามร้อย
โดนแล้วครับ
โดนอะไรครับ
ปวดแขนแล้วครับ
ไม่ต้องกลัวสายสามร้อยถ้ามันออกไม่ต้องไปไม่ต้องไปปั๊มเลย มันหยุดค่อยปั๊มมา
โดนครับ
ดูดิว่าตอนนี้จะเป็นปลาไอ้ยาหรือไม่
ไม่ค่อยกล้าอัดแล้วนี่
ไม่ต้องรีบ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 
ดูผมปลาเข้าหมอดู
เบรกพอแล้วเบรกพอแล้ว
ปลาเข้าหมอดู
เรื่องสายสามร้อย
ถ้ามันวิ่งออกนี่ไม่ต้องไปปั๊มมันเลย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยัง
ดูสายสามหมอด้วยนะนะปัน
เอออันนี้ปลาเข้าหมอดู ที่ต้องปั๊มมา โดนแล้วครับ
โดนแล้วครับผม
ลุงไปหมอแล้วลุงเออไปหมอแล้ว
ไม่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 นั่นไปไปไปแบบนั้นเนี่ยรุ่นสายสมบูอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวมันต้องมุดท้องอีกทีนึง อ่าเห็นไหมมันมันต้องมุดอีกทีนึง
อยู่อยู่ใต้หมอแล้วไม่เป็นไร
มันต้องมุดอีกทีนึง
อย่ามันลอดท้องมากนะหอยเยอะ
เอาคันออกไปนอกอีกเอาคันออกไปนอกอีกเออไปยืนนั่นเออโอเค
โอ้ย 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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นะผมอัดถ่วงฝั่งนี้ไปนิดนึงนะผม
ผมมัน
มาขวานิดนึงอ่าใช่ ใช่อ่าสวย
เล่นบาง
ยังบางไทยใหญ่เลย
โอ้ย จี เอ็ม ครับ
โอ้ยเอ๊ะเฮ้ยตัวนี้
โอ้ย จี เอ็ม ครับผม
ใหญ่กว่าเพื่อนในตอนนี้
เดี๋ยว จี เอ็ม ครับ
อุ้ย เอ็ม จีหรือ
อุ้ย
จี เอ็ม
ไอ้มีต้อง
ใหญ่กว่าเพื่อนเลยตอนนี้
จีเอ็ม นักล่าครับ
จี เอ็ม หรือ เอ็ม จี
จี เอ็ม
นี่
ปันหันมานี่ดิ
อืม
สวยครับผม
นี่ครับ
เราลองหาอะไรคนทีนี้
อะตัว
ติดตาเดียวลุง
โอ้โห ขอผมบอกคนโดนนะบอก
พี่ป๋องระวังฟาดนะ
หวานจริง
ไอ้ตาบอก
ลุงโดนอีกแล้วครับผม ลุงโดนพี่ป๋องไม่เก็บกันนะ
โอ้ยนะผมก็
เร็วเร็ว
วางสนุกเราแล้ว
โอ้ยเอาอะไรดีวะ ลุงโดนครับ ลุงโดน ลุงโดนเก็บบางเหลา เก็บบางเหลา ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ โอ้ยเจียวมักลุงเจียวมักจัง กับไตตีนะครับแล้วก็ลงนิ่มนี่ครับหมึก อันนี้ตัวเด็ดๆครับผม
เหลืออย่างนี้พวกนี้
อะไรครับเนี่ย
อ๋อผมตัวนี้ซ้ำโม่
อะไรครับเนี่ย
โอ้ในพันสองหนึ่งพันตัวซ้ำ
อืม ครับคลิปนี้ก็
อ๋อนั่นไง
สิ้นสุดนะครับภารกิจของเราในการตกหมึกนะครับ
ถูกแล้วนี่ของตีอยู่นี่เลย ตัวเล็กนั่น
เราก็หลังจากตกหมึกระยะหนึ่งเราก็ไปตกปลากันนะครับ
ของน้าผงตัวหนึ่งของน้าปานตัวหนึ่งโอ้ไม่ใช่ของน้า
อย่างที่เห็นนะครับผลงานนะครับ
ไม่ใช่หอยหอยตีอยู่ข้าง
ปานสองนะ
นี่ครับ
บนเนี่ย
ตีในบ้านเลยตี
อีลังกาอีลังกา
อ๋อยังอยู่หลังคา
นี่ครับ
เอาไปเลยอันนี้ก็ได้หยวนๆเอาเอาเอาหมึกมา
ลุงนี่เป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับเป็นจิกที่ว่าประทับใจมากกับการหัดจิกครั้งแรกด้วยเหยื่อซุปเปอร์จิก
อัน ลุง ลุงนิ่มจัดไปกี่ตัวครับผม
หกตัวครับ
หมานกว่าเพื่อนครับนี่ครับ
<laughs> มือใหม่ครับมือใหม่
<laughs> ซุปเปอร์จิก
ปกติจะตกแต่หมึก
นี่ครับ สุดยอดครับลุงนิ่มขอบคุณลุงนิ่มด้วย
ครับสวัสดีครับ
นะครับ นี่ครับผม แล้วก็น้าป๋องครับ
เอาหมึกก็ตั้งไปเลยเพราะเดี๋ยวเราจะพูด
เอ่อ ตอนตอนตอนไปนี่เราบอกว่าสุดท้ายหน้าดำใช่ไหม
เอ่อใครไม่ได้หมึกหรือได้ตัวท้ายนี่น่าจะดำ
อ่า
แต่จะมีคนผิดคำพูดนะมั้งผมว่า
นี่ครับ
โอ้ย
นะน่าได้หมึกไหมครับ
เนี่ยของผม
อี อี โอเคครับ